อันยองทุกคน มาอีกแล้วนะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าใครเข้าใจผิดโปรดเข้าใจใหม่ด้วยนะจ๊ะสำหรับเรื่องรอยสักของสาวลิซ่า BLACKPINK หรือว่าลิซ่าลลิษามโนบาลจ้าที่เธอนั้นโดนเข้าใจผิดไปทั่วโลก จนต้องออกมาเคลียร์ฉันละสงสารน้องเหลือเกิน พร้อมเฉลยว่าแท้จริงแล้วนั้นมันเป็นรูปอะไรกันแน่ ซึ่งลิซ่าบอกว่าแอบเศร้านิดหน่อย หลังโดนแฟนๆนั้นเข้าใจผิด คิดว่ารูปนี้นั้นเป็นรูปยุง เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น อีหยังวะ อ่ะ มันคืออย่างนี้ทุกคน หลังจากที่ไอดอลซุปตาระดับโลกชาวไทยอย่างลิซ่า BLACKPINK ที่มีการถ่ายภาพลงนิตยสารชื่อดังและก็มีรูปให้เห็นชัดว่าเจ้าตัวนั้นได้ไปสักช่วงสี่ข้างค่อนไปด้านหลังมา เออมันสวย เห็นยัง และก็ไม่นานมานี้ ก็มีคนสังเกตเห็นอีกว่าลิซ่านั้นไปสักเพิ่มมาบริเวณใต้ท้องแขนตรงเนี้ย ซึ่งรอยสักที่บริเวณด้านหลังของลิซ่านั้นแฟนๆเขาคาดการณ์อย่างนี้จะว่าน่าจะเป็นรูปของดอกไม้ที่มีชื่อว่าดอกเอเดไวส์นั่นเอง ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ลิซ่านั้นชื่นชอบมากๆ แต่รอยสักล่าสุดนั่นแหละที่ใต้ท้องแขนลิซ่านั้นทำเอาหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นรูปอะไรกันนะ รูปอีหยังวะ เพราะมองแล้วนั้น มองอีกมองแล้วมองไปมองมา ก็ดูไม่ออกว่าเป็นรูปอะไร เพราะว่าเส้นสายของรอยสักนั้นดูยุ่งจนมีคนแซวว่า เอ๊ะ หรือว่ารูปนี้นะ น่าจะเป็นรูปยุงตัวใหญ่หรือเปล่านะ อืม ล่าสุดจ้า ก็มีการเปิดเผยจากแฟนคลับรายหนึ่งมาแล้ว ที่ชีเนี่ยได้ไปพูดคุยกับลิซ่าเป็นการส่วนตัว หลังจากที่เธอนั้นไปรอรับที่สนามบิน เกี่ยวกับเรื่องรอยสักใหม่อันนี้แหละ ซึ่งแท้จริงแล้ว แท้จริงแล้ว รอยสักดังกล่าวนั้นเป็นรูปของ Fairy อ่า Fairy ก็คือภูตนางฟ้านั่นเอง ซึ่งแฟนคลับรายนี้อ่ะชียังเปิดเผยความรู้สึกของลิซ่าอีกว่า เธอมีรอยสักนางฟ้า แต่เมื่อเธอโชว์รอยสักให้ทุกคนเห็น ใครๆก็บอกว่ามันดูเหมือนยุง มันเหมือนยุงจริงๆ เธอเลยรู้สึกเศร้านิดหน่อย เธอบอกว่าไม่ใช่ยุงนะจ๊ะ มันคือ fairy นะเธอ เข้าใจใหม่ด้วยนะจ๊ะทุกคน fairy คือภูตนางฟ้าจ้า